ท่าสนสาทธิชนพุทธบริษัททั้งหลายแบบนี้ท่านทั้งหลายได้เจริญสมาทานได้บรรฐานไมาทานสิ้นแล้วต่อไปอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายระยิยามรวบรวมกาลังใจของท่านเช่นเดียวกับพระอุปติกาเทรีที่จบไปเมื่อสัครู่นี้ ว่าท่านพระโอปปกาเทรีท่านตัดสินใจยังไงว่าท่านเอว,ว่าชีิตร่างกายไม่ใช่ของท่านทรัพย์สินทั้งหลายไม่ใช่ของท่านบทที่ดาทั้งหลายไม่ใช่ของท่านเวลานี้สิ่งที่ท่านนองการมีอย่างเดียวคือสมณธรรม ทีอ่องค์สมเด็จระสมมาสัพพุทธเจ้าทรงแนะนําไว้ว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราจะไม่ยึดถือร่างกายของเราด้วยจะไม่ยึดถือร่างกายของคนอื่นด้วยจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยถ้าอารมณ์จิตของเราไม่ยึดถือทุกอย่างอย่างนี้ท่านเรียกว่าปอาหาัน แล้วก็มขอบรรดาเพื่อนพุทธบริษัททุกท่านจงพยายามทำไปวันเล็กวันน้อยค่อยๆปลดไปเมือ่อปลดไป,ปดบ,บ่อยก็สามารถจะตัดได้อย่างพระหุปาุติกาเทรีตั <c oughs> ้งนี้ที่องค์สมเด็จพระจินทรสีทรงปัิวว่าน้ำตกสมาธิระยัดน้อย,อยแต่ว่าตกไม่ขาดสายก็สามารถทำพระนจนะใหญ่ให้เต็มได้ชั้นใด แม้แต่รรมข็อ,องค์สมเด็จเวจอมไตรบรมศาชสานาันดาก็เช่นเดียวกันปฏิบัติทุกวันปฏิวัตรบบริบ่อยๆละพเพจเล็กและปฏิน,น้อยไม่ใช่ามาันก็หมดสำหรับวันนี้จะนำอวบธรรมคำสั่งสอนขขงอ,องสมเด็จะระบรมสุคตในกรรมฐานสี่สิเฉพาะในอนุสติสิประการวันนี้จะว่าถึงจาคานุสติกรรมฐาน เวลาที่แล้วศีลานุสติผ่านมาแล้วนี่ว่ากันที่จาคานุสติกรรมาทันขอ,อทุกท่านโปรดทราบว่าที่เสยิพูดนี่พูดในแนวของการปฏิบัติ <c oughs> ไม่พูดในแนวของปริยัติคำว่าปริยัติคือการเร่าเรียนเพื่อรู้แต่นแนวปฏิบัติที่ปฏิบัติเพื่อบรรลุมรคล องสมเด็จพระทศพลเบอร์มันสัสดาทรงแนะนําให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนน้าให้มีทานการบริจาคยาคะแล้วบริจาคเสียสลักใยความจริงสําหรับเรื่องแจกันนี้พระบาทสมเด็จทีะย่หัวองค์ปัจจุบันพระเจ้าการที them, ่เก้าทรงมีพระราชประการมา ว่าคำการมีจาคะตัวเดียวนี่สามารถปณิพานได้และพระองค์ก็ทรงวินิจฉัยมาว่าจาคะถ้าแปลว่าเสียสละแปลว่าจิตใจยังหนวงเหนียวอยู่ในทรัพย์สินนั้นมากต้องมีกําลังใจเราแรงต้องดึงหนัก <c oughs> อย่างนี้ถือว่ายังไกลต่อมากผลถ้าตัดคําว่าเสียออก เหลือแต่สละอย่างเดียวอย่างนี้สนแสดงว่ากำลังใจเบาลงไปมากแล้วแต่ก็ยังมีเยื่อใยติดอยู่คือคำอุส,สละถ้าเอาตัวสอออกแสดงตัวเหลือแต่คำวันละตัวเดียวได้แค่ราตคลนี่เพร่ราชบุรีใช้ย้พระบาทสมเด็จพีหวัวนี่พระบรรดาท่านพระบริสัมภ์หลายจงยึดถือเพื่อเ,เครื่องประพฤิปฏิบัติ ว่าพราะองค์มีพระราชมนิยีที่ใช้ตรงตามจุดของพระอริยเจ้าคนดีแต่ว่าเขาแยกคิดว่าอาตมาไปยกย่องพระบาทสมเนพระบาทสมเด็จสิว้าว่าเป็นพระอริยเจ้าเขาอีกนะ <c oughs> ฟังกันแล้วก็ฟังให้มันเข้าใจว่าไม่จะยกย่องท่านท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ แต่ว่าท่านวินิจัยตรงกับอาร,รมณ์ของพระอริยเจ้าพอดีเพราะว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายเขาใช้คำวันละกันตัวเดียวเท่านั้นที่เราก็มาเริ่มต้นละกันเลยดีกว่าถ้าลงละได้จาคะาตัวนี้จะเป็นเครื่องทำลายโลภะซึ่งเป็นลากแค่ขงขงพิเลสเป็นตัวสำคัญถ้ายังใช้คำว่าเสียสละ แสดงว่ายังมีความเสียดายอยู่มากถ้ารมณ์จิตยังมีความเสียดายในการเกื้อกูลเสึ่กเล็ดขันเสียดายทรัพย์สินจะให้มากก็กระเงไปว่าจะหมดเปลือง <c oughs> บางที่จะให้น้อยก็าอายชาวบ้านจิตใจมันก็วาวุ่นอย่างนี้แสดงว่ากินเลสอย่างท่วมหัวะเลยสีส่สัยิ่งหากว่ามีจิตสภาพกรอบโกย โดยไร้ประโยชน์ไมาความมันไม่ตรงกับสภาว่าของเราซึ่เป็นนักปฏิบัติม <c oughs> ีการกอบโกยหาผลประโยชน์เข้าใส่ตัวแทนที่แย่สละกลับดึงกลับเข้ามานี่เป็นการสร้างกิเลสให้มากขึ้นไม่ใช่เป็นการทำลายกิเลสนักปฏิบัติทื่กรรฐานโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระเนเรน ที่มีคำว่านิพานาัสัจสกิริยายะเอตังกาสวาวังเรตวาแปลเป็นใจความว่าพระพุเจ้าขอรับป้ากาสาวาพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพันิพานหรือว่านักปฏิบัติกรรมฐานทุกท่านที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระโยคาวจรแปลว่าผู้ประกอบเพื่อความดีเพื่อความเป็นสรั มีคำว่าเสสละจงอย่ามีในจิตคำว่าสละก็จงอย่ามีในจิตจงมีคำเดียวเท่านั้นคือคำวันละ <c oughs> เป็นอันว่าเราจะละทรัพย์สินเสียทั้งหมด <c oughs> เราจะละทุกสิ่งทุกอย่างที่หมดแม้จะร่างกายของเราเราก็ละร่างกายของบุคคลื่นที่เนื่องถึงเราเราก็ละ ทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่นี่เราคนละในคำละในที่นี้ก็มไม่ได้หมายความว่าทำลายร่างกายทิ้งไปทำลายร่างกายของบุคคลอื่นให้หมดไปที่ทรัพย์สินมีเท่าไรโยนทิ้งไปไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้มันผิดเป็นอัตตากรรมฐานนิยมไม่ถูกอารมณ์ละของเราคือหมายความละที่เราจะไม่ผูกพัน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระธรรมบทคุตกนิคายว่ากระจายออกและจะรวมเข้ามีหมายความว่าเรามาละอะไรกันดีในที่นี้เราก็ละทรัพย์สินเราไม่เมาในทรัพย์สินที่ะพูวงได้มาแต่ว่าถ้าเยาวาเรายังต้องเลี้ยงชีวิตอยู่เราก็ต้องหา หากินตามหน้าที่เพราะร่างกายมันต้องการจะกินร่างกายมันต้องการจะนุ่งจะหม่มร่างกายมันจําจะต้องใช้หามาตามหน้าที่ที่ว่าร่างกายยังมีอยู่ก็ต้องบำรุงเริ่มมันเพื่อต้องการเอามันไว้เป็นภาะนะสําหรับที่จะก้าวเข้าเป็นโสูพระนิพพานแต่แรวนมี่หวังจะหามาเพื่อความร่ํารวยเพื่อการสะสม และนริาหามาด้วความละโมบโลกมากไม่ตรงกับฐานะแห่งความเป็นอยู่ในฐานะที่เราเป็นพุทธสาวนิกหรือที่เรียกว่าประโยคาวจรคําว่าพระโยคาวจรนีหมาวยถึงว่าท่านปฏิบูตปฏิบัติเพื่อประสดาปฏิมักพอถึงประสดาปฏิมักแล้วท่านเรียกว่าประโสดาปฏิมัก กำลังปฏิบัติอยู่นี่เรียกว่าประโยคาวจรกำลังจะก้าวเข้าไปใกล้พนิพันเข้าไปเมื่อถ้าอารมณ์เยื่อใยในทรัพย์สินยังมีอยู่าอารมณ์เยื่อใยในชีวิตมีอยู่เกินไปยังมีความเยื่อใยในบุคคลเรื่องเรื่องัรงกองเกินไปอย่างนี้เที่ยวยังมียางเหนียวคือกิเลสติดใจอยู่ใช่ไม่ได้ล้วควรจะทำอารมณ์ใจยังไง ก็ถือว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้างทำหน้าที่นั้นให้ครบท้วนทุกอย่างอย่าให้บกพร่อง่็หน้าที่ที่ทำนั้นถือว่าทำตามปกติที่มีหน้าที่อยู่เช่นนั้นเราไม่มีความเยื่อใหญ่อะไรก็ถือว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ตายแล้วเรานำไปไม่ได้แต่ถ้าว่าเมื่ออยู่มันมีความจำเป็นจะต้องใช้ก็ต้องหา หามาเพียงพอกับแต่ภาพคือไม่ได้เกี่ยวกับกายให้เหนื่อยยากเกินไปไม่ละโมบโลภมากเกินไปหาเมื่อเพื่อกินหาเมื่อเพื่อใจหามาเพื่อเพื้อคูณกับบุคคลในตระกูลหามาเพื่อเพื้อคูณกับกบคุคคลที่อยู่ภายในบังคับบัญชาแต่จิตใจของเราไม่ได้ติดอยู่ในทรัพย์สินหลาไเหล่านั้น คิดว่าทรัพย์สินนั้งหลายเหล่านี้ในเมื่อเราตายแล้วเราก็แล้วกันไปเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีทรัพย์สินนี้ต่อไปและมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ในชีวิตนี้ก็ดีถ้าตายจ่ายชาตินี้ไปแล้วคนดีถ้ามีสภาพการเกิดอย่างนี้มันก็ต้องหาอย่างนี้มันก็ต้องมีความเหน็ดเหนื่อยอย่างนี้ เวลาที่เราตายไปแล้วเราก็นําไปไม่ได้อย่างนี้เพราะนั้นว่ารมในตอนนี้ที่ว่าเราละอาการอย่างนี้เสียเราไม่มีความผูกพันในทรัพย์สินใ,นใดๆทั้งหมดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเสมอว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าจะมีชีวิตตินตีมาเพื่อมีทรัพย์สมบัติอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรา การที่เราจะไม่มีชีวิตกินสีมาเพื่อมีสมบัติอย่างนี้ได้นั่นก็คือหมายความว่าข้าวคนิีกัยเขาทํากันยังไงแล้วก็มานั่งพิจารณาพระธรรมคำั่งสอยนของสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไม่เายลืมแล้วว่าเราแนะกันเท่านั้นนะ <c oughs> ไม่ใช่มานั่งจําจีจำใช่เช่ไหมทั่งท่านจะได้บรรลุมรรคผล ดูคำจากสอนพระองค์สมเด็จพระตสดคนท่านสอนทีนะนิด,ดนีดด้นเขาก็มาลุกมาผลกันนีสําหรับคนดีถ้าสาหรับคนเลวแล้วก็อย่างะเทวัตก,กอบโกยให้เท่าไรท่างก็ลงอเวีจีมหานรกเีลาพูดจเพ่รละในการแสวงหาทรัพย์สินที่โดยไม่ชอบทำแต่ว่าถ้าหาทรัพย์สินมันโดยชอบทำเพื่อยังความเป็นอยู่ไม่ถือว่ามีความโลภตามนี้ แต่การหามันได้ก็ไม่ติดใจคิดว่ามันกับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดการตลอดสมัยมีความรู้สึกว่าเสมอว่าเรากับมันต้องจากกันแน่นี่แปรลมของจาฆาในค้อน,นี้ในข้แนี้ว่าแค่นี้นะตอนนี้เราจมานั่งดูกันต่อไปว่าองค์สมเด็เจพระจอมไตรบรมศาสันดาสอนคมา,าจาขาตต่อต่แค่ตัละตัวเดียว คำละคำสุดท้ายตัวเดียวเท่านั้นเราใจจิตของเราจะต้องไม่มีคำเสียสละหรือไม่มีคำส,สละตามพระราชนินัยเข้ามาบาทสมดเดชเย,ยี่ย่หัวทรงนิชัยมาได้สามชั้นแ,แต่แต่ในชั้นรองก็ทรงอธิบายไ้ว่ามันเป็นยังไงเสียสละยังมีเยื่อใย,ยอยู่มากจะมีความโลภมากสละอารมณ์ความโลภยังมีอยู่ก็ยังมีความเสียดาย ถ้าละเแค่ตัวเดียวไม่มีความเสียดายหมดเรื่องกันนี่ถ้าเราละแต่วัตถุเราจะได้อะไรขึ้นมาบ้าง <c oughs> อารมณ์ของเราไม่ติดในลาบสัการะทั้งหมดไม่มีความเยื่อใยในลาบสัการะแต่ว่าต้องหามาตามหน้าที่การหามาตามหน้าที่เนี่ยสมเด็จโตัสมาสมพทธเจ้าไมไริสุนตรมิ ถ้าหามาเลือกการสุจริติธรรมพระองค์ทรงสรรเสริญแล้วก็อย่าเป็นนั่งาำนิชชาวบ้านชาวเมืองเขาที่หากินกัน,นันยังคำันยังคำว่าจะนีโลภโมโทสังเกินไปถ้าไม่ได้ไม่รู้สึกว่าตัวจะตายตัวจะแก่มาตายแล้วก็ไปไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะถ้าคิดอย่างนั้นเร็วมากถ้าต้องหากินตามหน้าที่เราก็าหากินตามหน้าทีตามภาวะของเราจะมี แต่ว่าหากินเลยหน้าที่ไปถึงกันโลภโมโทสันไม่ใช่ภาระของตัวนี่เร็วจัดเพราะว่าไม่ใช่พระธสาคกมานั่งดูต่อไปจิตใจเราละในทรัพย์สินการที่จะละได้กําลังใจมันละอะไรได้บ้างเพราะทรัพย์ส,สินเนี่ยเป็นสิ่งสําคัญที่สุดสําหรับชีวิตความโลภเป็นกิเลสยนิน สร้างความชื่นจิตให้ปรากฏกับบุคคลผลู้ไดมาผู้ไดทรัพย์สินมันแล้วก็เกิดความชื่นใจว่าโอ๋หนอนี่เรามีโชคนะเรามีเงินมากเรามีทองมากเรามีฐานะมากเรามีบริวารมากนี่มันเป็นกินเลสตัวเย็นถ้าเป็นไฟก็ไฟเย็นถ้าถูกตีก็เหมือนถูกตีด้วยไม่หนวมยิ่งกว่าจะรู้สึกตัวก็โดกแหลกหมดแล้ว ไอ้ไฟเย็นๆในก่อนจะรู้สึกร้อนมันก็ไหมไปหมดตัวตัวก็ตายไปแล้วนี่ต้องระวัง <c oughs> มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราเกิดมาเพื่อตายทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้หูยาตาทว่ของเราสร้างไว้เป็นมดดรดกตกทอดท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนต่างก็ต่างตายไปหมดแล้วไม่มีใครทรงชีวิตอยู่ ในเมื่อชีวิตของท่านไม่ทรงอยู่แล้วทรัพย์สมบัติท่านก็ไม่ได้นําไปด้วยแม้แต่ร่างกายก็ไม่ได้นําไปฉะนั้นร่างกายคนดีทรัพย์สมบัติคนดีก็ถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติที่เดียวกันทรัพย์สมบัตสบิสิ่งที่ส่วนที่สําคัญที่สุดก็คือทรัพย์สมบัต,ติในแก่ร่างกายทรัพย์สมบัติส่วนนี้เรามีความเยื่อใยเรามีความผูกพันมากฉะนั้นนเมื่อเราคิดว่าเราจะละทรัพย์สินทั้งหลายให้หมดไปจากจิต จิตใจไม่มีการลงเหนียวในทรัพย์สินทั้งหลายที่ใช้คำอันละตัวเดียวตามที่ระบาดสมเด็จจิหัวสงมีพระราชนิชัยมาเราก็ต้องหันมันละอัตภาพร่างกายของเราด้วยความจริงจากฆ่าตัวนี้ตัวเดียวเป็นอาณามสบมยและเป็นตัวตรงเสียด้วยเราก็มันละเสียหมดละโลภความโลภเสียได้แล้วแล้วก็มานั่งละความโกรธ ความโกรธละตรงไหนลนะ่ะก็มีอารมณ์ให้อาภาัยแกบุคคลผู้ผิดแต่ถ้านี้เพิ่มไม่แต่ว่าผิดกฎผิดระเบียบผิดวินัยผิดกฎหมายอันนี้ให้อาภัยไม่ได้พระพุทธเจ้าก,ก็ไม่ให้อาภายัย <c> เ <oughs> พราะเป็นระเบียบเป็นข้อบังคับข้งหมูฆะนะจําเป็นจะต้องประพฤติปฏิบัติคนที่ละเมิดระเบียบละเมิดวินัยละเมิดกฎห,หมายเขาไม่รีตัวคนดี คนประเภทนี้ให้อาภัยไม่ได้ต้องลงโทษตามหน้าที่ตามระเบียบแต่คนดีนี่เขาไม่ไม่ละเมิดระเบียบวินัยเลยไม่ละเมิดกฎข้อบังคับตอนนี้มาถึงว่าการให้อาภัยกับคนที่มีความผิดกฎหมายความว่าเขาหลงผิดคิดหรือว่าอย่างนั้นมันดีอย่างนี้มันดีซึ่งไม่เป็นการทาลายระเบียบไม่เป็นการทาลายวินัยไม่เป็นการทราลา,า,ายกฎหมาย แต่ถ้ว่ามีกำลังใจคิดพลาดไปบางทีสิ่งนี้มันเป็นความชั่วเป็นปัจจัยแห่งความเดือดร้อนแต่เขาหลงผิดไปเขาก็พูดผิดไปบ้างทำผิดไปบ้างอันนี้เราก็ไม่ถือโทษเกเพียงแค่ไม่ถือโทษเกลืนก็ยังไม่พอเราก็ให้อภัยเสลยเราคิดว่านี่เขาทำไปเพราการรู้เท่าไม่ถึงการถ้าเขารู้ว่าอาการอย่างนี้มันเรว เขาก็คงไม่ทำเช่นเดียกับเราที่เราทำอะไรไปทุกอย่างเราคิดอะไรไปทุกอย่างเราพูดอะไรทุกอย่างแล้วตัดสินใจทําอย่างนั้นก็เพราะเราคิดว่ามันดีแต่คิดถึงอารมณ์นี้เราก็คนให้อภัยแต่เขาก็มีความผิดเว้นไว้แต่ผิดระเบียบิินในแล้วก็กฎหมาย อันนี้ต้องว่ากันไปตามระเบียบเราไม่โกรธแต่เราต้องลงโทษตามระเบียบเพื่อความอยู่เป็นสุขของคนร่วมกันเป็นส่วนมากนี่แปลว่า่ตัวนี้ถือว่าเป็นภูมิหารสี่ตัวใหญ่แล้เป็นตัวตัดความโกรธเมื่อถ้าเราไม่มีความโลภละความโลภได้แล้วแล้วก็มันละความโกรธอีกตัวให้อภัยนี่เลยวันละความโกรธใจมัก็เป็นสุข ความโกรธไี่เป็นกิเลสตัวร้อนทําให้เราร้อนง่ายเราละมันแะ้วมันก็ร้อนอยากมางมันก็ไม่มันก็ไม่มก,มก็ไม่ร้อนตอนนี้มันละอีกตัวเนี่ยละความหลง <c oughs> หลงตรงไหนหลงคิดว่าตาภาพร่างกายคือกันห้าเดีย๋ยวผมพูดสักนิดหนึ่งพอเดี๋ยวบรดบรดาบรรดาศาสตราจารย์ทั้หลายจะหาวาแหมมยิดบาลีเสเลย กันห้าก็ได้แต่รูปเวทนาสัญญาสังขารนิญญาณเพียตัวเราเนียต่อไปไม่พูดกันหน้าอีกพูดทั้งตัวเราดีกว่าเข้าใจง่าย <c oughs> เป็นพูดอย่างนี้แล้วก็ญาติโยมพู้เท่าไปนั่งคิดปวดหัวตายเอาร่างกายของเรานี่แหละมันจะมีอะไรบ้างก็ช่างมันนีกที่อย่างก็ช่างเราจะไม่หลงในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตาย เราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะทรงอยู่มันจะดีอยู่จะไม่ปวยไข้ไม่สบายเราจะไม่หลงในร่างกายว่ามันจะไม่แก่เรามีความรู้สึกตรงตามความเป็นจริงไ่เสมอถัดจะหลงนะว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้อะไรประกอบไ,ได้ทยานสี่คือธาตุน้ำธานดินธานุลมธาตุไฟ มันเนรียกเปรีคอเข้ามาเป็นกายในเมืม่อเป็นกายแล้วมันมีการทรงตัวไหมท่านบอกว่าร่างกายเป็นนิจจังเป็นของไม่เที่ยงจริงไหมมองดูให้รู้ว่ามันจริงนะคิดกันเอาเองนะเวลามันน้อยมันนั่งจำจีจำใจเกินไปนี่ไม่เอาใช้ปชัญญาสิบ้างถ้ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่แก่เที่ยงแล้วก็ไม่ป่วยเที่ยงแล้วก็ไม่ตาย ให้พวกีุณแค่นี้พอมันไม่เที่ยงถ้ามันไม่เที่ยงเอาไปคิดว่ามันจะเที่ยงถ้ามันเคลื่อนไปมันเป็นความสุขและความทุกข์เราคิดว่าเราจะไม่ป่วยถ้ามันป่วยแล้วมันไม่เกิดเป็นความสุขและความทุกข์คิดว่าจะไม่ตายถ้ามันเอื้อนความตายมันจะเข้ามาถึงจริงๆถ้าไา่ความหลงว่าจะไม่ตายเมื่ความตายมันเคลืไงนเข้ามาความรู้สึกมันจะเป็นสุขและเป็นทุกข์ นั่งใลตัวเองใช้ปัญญากันเอาใช้ไม่ได้ก่อนแล้วไปไม่ได้ห่วงใยใครแนะนำให้เท่านี้ก็ไม่มีค่าจ้างรางวัลถึงไม่จะมีค่าจ้างรางวัลก็ไม่เอาถ้านั่งจำจีจำใช้กับคนที่ไม่เอาไหนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่าจะคนไหนก็ตามถ้ามีวิสัยเป็นเครือพันขขงพระเทวทัตแล้วก็สอนเท่าไรก็ไม่ได้เรื่อง ถ้าเป็นเคือพันของสมเด็จตระสมาสามพัพพเทธเา้าสกิดนิดหนึ่งเขาเป็นอรหันต์ดูตัวอย่างท่านพระอุติกาเทรรท่านรับฟังอะไรบ้างถ้าท่านเป็นเป็นอรหันต์ได้บทวันเดียวเท่านั้นเป็นอรหันต์เลยเพราะใช้กําลังใจอะไรเพราะใช้กําลังใจว่าร่างกายที่ป,ประกอบด้วยธาตุสีมันไม่มีการทรงตัวมันไม่มีการทรงตัวมันแก่ไปทุกวัน แล้วมันก็พายก็ไปหาความตายในที่สุดมันก็ตายยึดถือมันไวก็มีความทุกข์จะไปยึดมันได้ยังไงกฎธรรมดาก็มันเป็นอย่างนั้นเอาใจของเราก็ไปยอมรับรับถือกฎธรรมดาเสียว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรเที่ยงจะเป็นคนคนดีจะเป็นสัตว์คนดีจะเป็นวัตถุคนดีไม่มีอะไรเที่ยงเมื่อมันไม่เที่ยงถ้าเราไม่ละรปยึตมันเข้ามันก็จิตใจมันก็เป็นทุกข์ถ้าใจเราละเสียละ แล้วร่างกายเนี่ยไม่ช้ามก็พังอ้เรื่องความตายเรื่องการพังให้คิดไว้ทุกวันว่าวันนี้ตื่นนอนึ้นแล้วมันจะถึงตอนเย็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบเราจะได้นอนหลับหรือเปล่าไม่ทราบวันนี้จะตายซวันนี้แล้วต้องคิดไว้อย่างนี้เสมอมาคิดอย่างนี้แล้วทำยังไงต่อไปถ้ามากระทบเรก็คิดต่อไปว่าถ้าเราขืนทรงกายอย่างนี้อีกในชาติอื่นเราก็มีทุกข์ ทุกมันมาจากไหนทุกมันมาจากตัณหาตัณหาคือความอยากอยากจะรวยอยากมีทรัพย์สินอยากจะทรงอยู่อยากจะโกรธอยากจะวิข้าขิงฆ่าทำลายล่างุคนอื่นอยากให้ร่างกายทรงอยู่ไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้ป่วยไม่อยากให้ตายไม่อยากจะพัดรากคนที่รักของที่รักของเราไปตัวเฝ้าไม่อยากตาย เ้องตัดอารมณ์ตัวนี้เสียยอมรับนับถือตามความเป็นจริงว่าในเมื่อทุกเสียงทุกอย่างในโลกไม่แร่างกายเราร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุธาตุต่างๆก็ตามเมื่อมันมีสภาพไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีการเฉื่อยไปในแทมกลางม,มีการสลายตัวเป็นทีสุดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นเหตุข,ของความทุกข์เราผู้ต้องการความสุขจะไม่ต้องการเหตุนี้ต่อไป เราจะตัดเยื่อใยในชีวิตในร่างกายที่อย่างเดียวเขาตัดร่างกายได้แล้วก็ตัดทุกอืน่นทุกอย่างได้หมดคิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะต้องตายมันตายอยู่ทุกๆวันแลวทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้นั้นเมื่อตายแล้วมีอะไรบ้างที่จะมีประโยชน์สําหรับเราไม่มีอีกแล้วถ้าเราต้องเกิดไปชาติหน้าต่อไปก็จะต้องมีสภาพอย่างนี้อีกฉะนั้นเขาตัดสินใจไว้ว่าทึ่คิอว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีรับสมัติเป็นโลกทุกเสียงทุกอย่างในโลกก็ดีตามที่พระพุทธเจ้าเทศน์ไว้ในมหาปติปทานทุกขอ้กขอเมื่อเราจะไม่มีความผูกพันเราจะละเสียห,หมดละทั้งร่างกายจะไม่มีการผูกพันร่างกายของเราละร่างกายของบุคคลอื่นที่เหน่งเเราละทรัพย์รัรกสินเป็นละสินสียหมดมีจิตกำหนดอย่างเดียวคือความดับไม่มีเชื่อของวิริย หากว่าบรรดาแานพุทธบริษัทปฏิบัติตามแระทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมรโลกก็เชื่อคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติในไม่ช้าอารมณ์ละเท่นี้สุดประหยัดถึงท่านนั่นคือความผู้เข้าพริพานจะยงมีเป็นในวาจาภาเพียงตัวเดียวเพียงเท่านี้แต่กว่าบรรดาแานพุทธบริษัทต่อกาปฏิบัติได้ก็หมายความว่าท่านก็มีโอกาสจะสมเร็จมรรคผลเป็นพระอ,อริยะบุคคลในพระพุทธศาสนา อนไรการเวลาที่จะแนะนำกันมันก็หมดสินแล้วก็ขอยุติติว้ฒน์เพียงต่วนี้